สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแท็กซี่บูลลี่ผู้โดยสารบอกกลัวโช้คแตกอ้างรู้กฎหมายลั่นถ้าจะลงต้องจ่ายเงินด้วยเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมผู้ใช้ X ชื่อว่าเรสเกลได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะคนขับรถแท็กซี่โต้คารมกับผู้โดยสารเนื่องจากคนขับแท็กซี่พูดว่ากลัวโช้คแตกเพราะผู้โดยสารอ้วนทำให้ผู้โดยสารถามว่าทำไมไม่บอกก่อนจะได้ไม่ขึ้นไม่ใช่พูดจาดูถูกทำให้เสียความรู้สึกผู้โดยสารถามว่าทำไมพี่ไม่พูดตั้งแต่แรกว่าไม่รับคนอ้วนกลัวโช้คแตกจะได้ไม่ขึ้นไม่ใช่มาพูดจาดูถูกถากถางกันแบบนี้ทำให้เสียความรู้สึกปกติขึ้นแท็กซี่มาหลายคันก็ไม่เคยเจอแบบนี้แล้วพูดบั่นทอนจิตใจถ้าคนขับไม่สบายใจก็จะลงขณะที่คนขับแท็กซี่ก็ถามว่าบั่นทอนจิตใจอะไรพูดความจริงเพราะกลัวโช้คแตกถ้าจะลงก็ต้องจ่ายค่าโดยสารเพราะตนไม่ได้ไล่ส่วนที่รับขึ้นรถเพราะรับตามกฎหมายบ้านเมืองปกครองด้วยกฎหมายไม่ใช่กฎของคุณบูลลี่อะไรตนพูดความจริงตนรู้กฎหมายพูดได้แค่ไหนหลังคลิปถูกเผยแพร่ออกไปทำให้มีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ต่อว่าแท็กซี่เป็นจำนวนมากที่มีการบูลลี่ผู้โดยสารซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ